หนูทำอะไร หนูจะเดินตามทำไมล่ะลูก เฉาก๊วยเดินตามมาทำไม ไอ้สุดหล่อ หนูสุดหล่อจังเลยตัวก็อ้วนขนก็เกลี้ยง รู้ไหมเนี่ยมานี่มาไปนู่นเลยมาตามมาตามมา ตามมาตามมาเร็วๆมาไปตรวจงานก่อนไปตรวจงานไปตรวจงาน ไปตรวจงานก่อนงานยังไม่ตรวจเลยเดินตามทำไม โน่โน่ตรวจงานน่ะ หนูจะเดินตามทำไมเนี่ยเดินติดเลยเนี่ย เดินติดจะไปไหนเดินติดขนาดนี้ห่างๆน้อยหนู เดินเดินไม่ได้ทำอะไรเดิน เดินอะไรหนักหนา นี่ ไม่ได้ไปไหนเลยในอยู่ในบ้านเนี่ย เขาเดินติดอยู่ตรงเนี้ยแหละ ดูดิเนี่ย เดินตามทำไมดูดิ ท่านมันโถเดินตามเห็นอะไรนิดนิดไม่ได้อะนี่ เห็นไหมคะ นั่นน่ะเขาตรวจงานตลอดเวลาเลย ตรวจอะไรนักหนา มานี่มาดูนี่ดูดิ ดูน้องสายน้ำนะอยู่ไหนอะสายน้ำ สายน้ำลงไปแล้ว มานี่ไม่ต้องตรวจอะไรแล้วพอ มาตรวจสายน้ำนี่ นี่ตรวจสายน้ำเร็วเร็ว สายน้ำ ดูปลานะ นี่ค่ะ ฝนมามืดเลย นะเขาจะไปตรวจงานค่ะ เขาจะไปตรวจนู่นนู่นนู่นตามซอกตามมุมนะคะ ว่ามีตัวอะไรมาไหมนั่นน่ะไปตรวจงานจะไปตรวจนู่นน่ะ บ้านตรงนู้นเขามี ฝนตกน้ำท่วมนะคะตรงท่อระบายน้ำนี่นะคะ นี่นะคะมาตรวจงานอีกแล้วไปดูข้างหน้าสิลูกไป ดูสิว่าใครมา ข้างหน้าน่ะ ไปดูเลยไปดูเร็วเร็วเร็วไปตรวจสิ ไปตรวจนะไปตรวจงานก่อนไปเร็วเร็ว ไปดูดิว่ามีใครมา นั่นน่ะ นั่นน่ะ ดูมันโถด้วยเนี่ย เนี่ยนอนอ้วนเนี่ยนอนอ้วนอยู่ตรงเนี้ย นอนอ้วนอยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ คันอะไรนักหนาลูก นี่นะคะวันนี้ปล่อยถ้าเปิดประตูนี้นะคะ เราก็จะต้องล็อกเขาเขาวิ่งจะวิ่งไปกวน ข้างนอกนะคะ มันโถอะค่ะเดี๋ยวมาดูน้องกบนะคะเจ้าพ่อกบนะคะ นี่นะคะ เลี้ยงทุกอย่าง ทั้งปลา อันนี้เราเปิดไม่ได้ โอ้มองสายตา เดี๋ยวพ่อกบ นี่ ไม่เจอพ่อกบ เขามองตัวใหญ่นะคะไม่เลี้ยงเขาไว้เฉยๆนะคะไม่ใช่ไปทำอะไรเขานะ เลี้ยงไว้ดูเล่นชื่อทองเหลือง ที่เห็นตัวใหญ่ๆอ้วนนี่ทองเหลือง ทองเหลืองแล้วอีกตัวไปไหนแล้วลูก นี่น่ะมองเนี่ยจะถ่ายทำมอง หลบอยู่ในมุมแน่ๆนี่ฝนมามืดจะล็อกอบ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 นะคะอบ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 ค่ะก็เป็นธรรมชาติน้อยๆนะคะ มีทั้งมันโถเฉาก๊วยนะคะนี่ แม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะมายืนเฉยๆจะต้องมาห่วงอะไรนักหนา ค่ะ นี่นะคะ พอแล้วเฉาก๊วยไม่เอาไม่ตรวจแล้วลูกพอ ก็ เฉาก๊วยหันมาดิ นี่นะคะ ตรวจอยู่นั่นนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจให้เฉาก๊วยหมั่นโถนะคะเราจะมีแบบธรรมชาติอยู่เรื่อยๆนะคะ ค่ะใบไม้ใบหญ้านี่เดินตามแบบนี้นะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเฉาก๊วยด้วยนะคะสาธุค่ะ